บรรยากาศยามมื้อแลง ลมเย็นวอยๆ เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วครับพี่น้อง บ่าวไทยสิพาพี่น้องมาขุดหลุมครับผม ขุดหลุมดักปลาครับ ปลาก็บ่มีตัวใหญ่ดอกครับพี่น้อง หน้านี้ ปลาใหญ่ลงหนองลงสระไปหมดครับ เหลือแต่ปลาน้อยครับผม ปลาเข็ง ปลาค่อน้อยครับ พอส่ำป่นนี่ครับพี่น้อง ปลาเข็งก็โตส่ำ 2 นิ้ว ขุดหลุมล่อปลาดักปลาครับพี่น้อง กับบรรยากาศยามมื้อแลงครับ อากาศจั่งแม่นฮ้อนคักพี่น้องเอ้ย แดดก็แฮงแฮง ค่ำมา แดดจั่งแม่นแฮงคัก แต่ว่ายังดีที่มีลมพัดวอยๆ บ่าวไทยก็ขุดหลุมเรียบร้อย ไปครับผม ไปขุดอีกหม่องหนึ่งครับ มื้อนี้วางแผนว่าขุดสองหม่องครับพี่น้อง บรรยากาศทุ่งนายามมื้อแลง อากาศดีดีพี่น้องเอ้ย ข้าวก็เริ่มสุกแล้วครับ นี่ ว่าสิมาขุดหม่องนี้อีกหม่องหนึ่งครับพี่น้อง หม่องปลามักบืนครับ วิธีการเบิ่งปลาบืน แต่เฮาสิส่องเบิ่งว่ามันมีฮอยบืนครับพี่น้อง แล้วขุดเลยครับ มีฮอยหม่องมันบืนขึ้นครับ แล้วก็ขุดดักเลย แล้วก็เตรียมแผน ขุดเรียบร้อยแล้ว เตรียมแผนเอาน้ำในหนองครับ มาโรย นี่ บ่าวไทยสิขุดจั่งซี้ล่ะครับ อีสานบ้านเฮาหาอยู่หากิน หากินตามฤดูกาลครับพี่น้อง หน้าแล้งก็หากบ หาเขียด หาขุดปูครับ เกี่ยวข้าวแล้ว หน้าข้าวหน้าน้ำก็หาปลาครับ อีสานบ้านเฮาบ่อึดแต่แนวกินครับพี่น้อง นี่ หลังขุดเสร็จเรียบร้อยแล้ว รูปร่างก็จะสิเป็นจั่งซี้ครับ หลังจากนั้นก็เตรียมแผนเอาดินหนองมาใส่ครับ ไปครับผม แดดแฮงครับ บรรยากาศทุ่งนาบ้านเฮา ข้าวก็เริ่มสุกเหลืองทองแล้วครับพี่น้อง จักหน่อยก็สิได้เกี่ยวแล้วครับผม ไปครับ ไปเอาน้ำในหนอง มาถึงหนองแล้วครับพี่น้อง บรรยากาศอ้อมๆหนองครับ เบิ่ง บรรยากาศบ้านเฮาจะแม่นดีคัก ลมก็พัดเย็นวอยๆ ไปครับ ไปเอาขี้ตมในหนองกันพี่น้อง เพื่อจะไปใส่หลุมปลาที่ขุดไว้ครับ นี่ บ่ต้องลงเลิกก็ได้ครับพี่น้อง ขอให้เป็นดินในหนอง ปลามันได้กินดินในหนอง มันก็คิดว่าสิเป็นหนองครับ มันก็บืนครับพี่น้อง บืนตกครับ เป็นวิธีการอีสานบ้านเฮา วิธีการขุดหลุมอ่อยปลาหน้าลม เพราะว่าเวลาลมมาแฮงๆ น้ำมันสิเริ่มแห้งครับ ปลามันก็เริ่มบืนหนี เอาน้ำหนองดินหนองไปใส่อ่อยปลา ปลาคิดว่าเป็นหนองครับ มันก็สิบืนตกหลุมครับพี่น้อง ก็เป็นวิธีการอีสานเฮาอีกแบบหนึ่ง หาอยู่หากินง่ายๆ เอาส่ำพอประมาณครับ นี่มีสองหลุมก็ประมาณ เอาสักครึ่งคุถังครับพี่น้อง โอ้ บรรยากาศยามมื้อแลง แดดกำลังแฮง เบิ่งแดด แดดส่องพี่น้อง ขนาดค่ำแล้วเบิ่ง ตะเว็นบ่ยอมตกดินเลยครับ ไปครับผม บรรยากาศทุ่งนายามแลงครับพี่น้อง นี่ฮอดหม่องแล้วครับผม ก็เอาตมใส่เลยครับพี่น้อง ใส่หน้าปากหลุมที่เฮาขุดไว้เลยครับ นี่ เอาขี้ตมใส่เลย ใส่ปากหลุมที่เฮาขุดไว้ แล้วก็โหยๆ ไปนำน้ำครับ แล้วก็โหยๆ ขี้ตมไปนำน้ำครับ นี่ โหยๆ จั่งซี้ครับพี่น้อง เป็นวิธีการอีสานบ้านเฮาครับ วิธีการอ่อยปลาพี่น้อง อ่อยปลาลงหลุม ไผเคยเฮ็ดแบบนี้เนี่ยครับพี่น้อง เอาน้ำโหยๆไป ให้ปลามันได้กินน้ำหนองครับ พอปลามันได้กินเขาก็ว่าแต่หนองครับพี่น้อง เขาก็สิบืนเข้าหนองครับ มันเป็นสัญชาตญาณของปลาครับ นานี่ ไปครับพี่น้อง เสร็จสรรพเรียบร้อย ไปครับ หลังต่อไปครับผม เดี๋ยวเอาไม้ปิดหลุมแหน่ครับ หามีแมว มีหมามายามคืนครับผม มันสิมากินหมดครับ ปิดไว้ พอปิดหลุมไว้ เสียบ ปิดไว้เทิงๆ ซื่อๆ ครับพี่น้อง แล้วก็กันปลาดูดนำครับ เวลาตกมันสิดูดขึ้นบ่ได้ครับพี่น้อง ไปครับ หลังต่อไป เสร็จสรรพหลังนี้ หลุมต่อไปครับพี่น้อง ไป นี่ หลุมสุดท้าย ข้างบ้านเลยครับ ข้างบ้านอยู่ทุ่งนาเลย หลุมนี้ บ่ต้องกินไกลครับพี่น้อง หากินง่ายๆ ข้างบ้านก็ได้กินนี่ล่ะ เพิ่นว่าหากินข้างบ้านก็ได้กินนี่ โหยไปจั่งซี้เลยครับ โหยลงไป แล้วก็น้ำเทลงไป ให้ปลามันได้กินครับพี่น้อง เขาคิดว่าแต่น้ำหนอง น้ำหนองไหลมา น้ำหนองดินหนองครับ มันก็สิบืนขึ้น นี่ ใส่ลงไป บรรยากาศยามมื้อแลงครับพี่น้อง ถ้าติดตามชมคลิปต่อไปครับ เดี๋ยวมื้อเช้า เดี๋ยวเฮามายามนำกันครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยครับ นี่เทลงไปเลยครับ นี่เป็นอันเสร็จสรรพ ฝากคลิปไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง มื้อเช้าเดี๋ยวเฮามาลุ้นนำกันครับ สิหมานหรือบ่หมาน